สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปตลาดนัดจตุจักรกันนะคะ เราเลือกเดินทางด้วย บี ที เอส ค่ะ ขึ้น บี ที เอส วัดพระศรีลงสถานีจตุจักรค่ะ อัตราค่าบริการของ บี ที เอส ตอนนี้ยังฟรีอยู่นะคะ ตั้งแต่ บี ที เอส สถานีคูคตจนถึงสถานีหมอชิตนะคะ เขาให้บริการฟรีค่ะ
ทุกคนกำลังงงใช่ปะล่ะว่าพวกเรามาทำอะไร พวกเรามาพาเสพติดบรรยากาศของตลาดจตุจักรว่าสินค้ามือสองหรือสินค้ามือหนึ่งกันแน่ ไปคอยดูกัน
การเดินทางด้วยวิธีอื่นก็มีนะคะ โดยการขึ้นรถแท็กซี่หรือรถเมล์ค่ะ รถเมล์สายธรรมดานะคะ จะมีสาย สองเก้า สามสี่ สามเก้า ห้าเก้า ค่ะ และรถเมล์ปรับอากาศนะคะ มีสายปอสองเก้า ปอห้าศูนย์สาม ปอสามเก้า ปอห้าเก้า นะคะ ผ่านป้ายหน้าสวนจตุจักรนะคะ ใครที่สะดวกวิธีไหนก็เลือกดูได้เลยนะคะ ทางเพิ่มเติมนะคะ สามารถ search ดูข้อมูลใน Google Map ได้เลยค่ะ เขาจะมีบอกละเอียดมากขึ้นรถสายอะไรสายไหนยังไงนะคะ พอลงจาก บี ที เอส สถานีหมอชิตมานะคะ ก็จะเจอพี่วินคอยให้บริการอยู่นะคะ แต่คือความจริงก็เดินไปนิดเดียวค่ะ ที่นี่มีสินค้าให้เลือกมากมายนะคะ เสื้อผ้าเอ่ย กระเป๋าเอ่ย แว่นตาเอ่ยนะคะ อันนี้ก็ลองแว่นนะคะ งบนักศึกษา แว่นตาราคา สามสิบเก้า บาทค่ะ มีให้เลือกมากมายหลายแบบเลยนะคะ แล้วก็จัดไปคนละหนึ่งอันเก๋ๆ อันนี้คือตึกแดงนะคะ ตึกสินค้ามือสองค่ะ ที่นี่ยังมีของกินให้เลือกอีกนะคะ มีผักอบกรอบนะคะ นี่อันนี้เป็นโซนอาหารค่ะ เลือกซื้อได้เลย มีหลายอย่างมาก แต่ราคาแอบแรงอยู่นะ แล้วเราก็เลือกซื้อมะม่วงค่ะ เป็นอันดับแรกเลย ซื้อมะม่วงน้ำปลาหวาน ราคา หกสิบ บาท ก็แพงกว่าข้างนอกนิดหน่อยค่ะ ส่วนวิธีการชำระเงินของที่นี่นะคะ ใช้ได้หลายรูปแบบเหมือนกัน ก็คือใช้ได้ทั้งเงินสดนะคะ หรือจะเป็นการชำระผ่านแอป สแกน คิว อาร์ Code ค่ะ เพราะว่าที่ร้านเขาก็จะมี อ่า คิว อาร์ Code รอบริการเราอยู่ค่ะ ส่วนร้านข้างๆจะเป็นร้านน้ำปั่นนะคะ ใครที่ชอบความหวานความฉ่ำแวะได้จ้า ก็ที่บอกเอาไว้นะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนอาหารเลย มีทั้งอาหารคาวอาหารหวานค่ะ มีร้านไข่ปลาหมึกทอดด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวนี่คือแบบเยอะมากจริงๆอันนี้คือบรรยากาศตอนเย็นนะคะ คนก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ ค่าบริการอาหารก็คือรู้สึกว่าแอบแรงอยู่นะ
ตอนนี้เรากำลังหาอะไรกินอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะกินอะไรกันดี
โอ้โห น้องแมว
อันนี้ก็จะเป็นร้านขนมนะคะ มีผักอบกรอบ ผลไม้อบกรอบ เราเลือกซื้อผักอบกรอบค่ะ เพราะอยากลองกินดู นี่รสชาติเหมือนมันฝรั่งทอดมาก จริง เหมือนมันฝรั่งจริงนะเนี่ย รีวิวรสชาติ เป็นไงบ้างคะ
ขนมเหมือนขนมมากครับ มีขนาดเลยครับมันมันคือขนม
ร้านหมวกก็มีนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้แวะ ก็จะมีของเล่นน้องหมาน้องแมว เสื้อผ้าน้องหมาน้องแมวนะคะ ใครที่ชอบหรือสนใจก็สามารถเลือกดูได้ มีหลายราคาค่ะให้เลือก ตลาดนัดจตุจักรยินดีต้อนรับค่ะ มีบอนไซด้วยนะคะ สวยมากจริงๆ มี gift shop ให้เลือกแล้วก็แวะถ่ายรูปหน้าร้านเขาค่ะ ราคาเสื้อผ้านะคะ ส่วนตัวคิดว่าพอๆกันกับตลาดนัดคลองถมแหละค่ะ ไม่แพงกว่าไม่ถูกกว่าค่ะ นี่เป็นร้านลูกชิ้นทอดนะคะ แต่มีไอติมโบราณด้วยนะคะ ใครเคยกินไอติมโบราณบ้าง ส่วนตัวชอบมากเพราะมันเป็นน้ำอัดลม คุณป้าคนขายพูดเพราะมากให้บริการดีด้วย พูดหยอกล้อกับลูกค้าด้วยนะคะ ใครสนใจแวะไปได้นะคะ นี่ดูพรีเซนเตอร์ของเรา
รสชาติเหมือนน้ำแดงเลย
บรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยนะคะ แต่ก็แอบร้อนอยู่นิดหน่อยถ้าเดินนานๆ ที่นี่ก็ยังมีห้องน้ำนะคะ ไว้ให้บริการลูกค้านะคะ ค่าบริการเพียง ห้า บาทเอง ตู้ เอ ที เอ็ม ก็มีนะคะ มีหลายธนาคารมาก แต่ถ่ายมาแค่กสิกร มาจ้าพรีเซนเตอร์เราหิวแล้วค่ะ กินไก่เกาหลี ลูกชิ้นทอด เกี๊ยวทอด
หืมไก่บูด
เดี๋ยวกินอันนี้เลย
หยอกหยอกหยอกเป็นคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์
ซอสเผ็ดเกาหลี นี่นะมาได้ อยู่โซนหลังจตุจักรอร่อยมาก
นัวจัด
รสชาติเหมือนไก่เลยครับ
พี่แก้วรีวิวหน่อยรสชาติ รีวิวรสชาติด้วย
รสชาติเผ็ดปลายปลายแปร่มแปร่ม เผ็ดแบบ เผ็ดยังไงวะ
ตากล้อง
เอาเลยครับ
มันเผ็ดยังไงวะเผ็ด มันเผ็ดเหมือนพริกอะไรวะเตอร์ ลองดูลองดูลองดู
ลองดูลองดู
ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ พวกเราก็วาร์ปมาที่ตลาดนัดข้างหลังจตุจักรค่ะ เป็นตลาดนัดเล็กๆค่ะ มีสิ่งของให้เลือกซื้อมากมาย มีกระเป๋า มีกำไลข้อมือ มีรองเท้ารองเท้าถูกมากเลยค่ะ คู่ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ใครสนใจก็มาซื้อได้นะคะ แล้วก็ตลาดนัดจตุจักรนะคะ เปิดตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เปิดตอนเย็นถึงสองทุ่มค่ะ ใครสนใจก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ มีของให้เลือกมากมายเลย ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของกินค่ะ มีของกินเยอะมาก แล้วก็มีตู้กดเงินของธนาคารกรุงเทพนะคะ ใครที่มองหาตู้กดเงินธนาคารกรุงเทพก็มีให้บริการอยู่ข้างในห้างข้างหลังตลาดนัดจตุจักรค่ะ อันนี้เป็นน้องหมา อู้น่ารักมาก น้องหมา พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย